อ๋อเป็นไงบ้างครับ วันนี้ออกเดินทางครับผม
อืมเพิ่งตื่นครับผม
เป็นไงครับ <laughs> วันนี้โกทู สวนแทนใจนะครับ ไร่ดอกเหงื่อ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ อีกคนหนึ่งครับ ว่าไงครับผม <laughs> เพิ่งตื่น ภารกิจของเราครับวันนี้ก็คือเอา รถไฟฟ้าคันนี้นะครับเฟรมรถไฟฟ้านะครับไปเทียบแบตนะครับ ครับ ไปแล้วครับผม <laughs> เอาไปวัดแบตนะครับ โปรเจกต์รถไฟฟ้า ติดตามชมกันได้นะครับไฟฟ้าคันนี้กำลังจะเสร็จเร็วๆนี้ครับ
อ่า
นี่ชาวบ้านมาเก็บกินได้เลยนะแถวนี้ คือเขาปลูกไว้ให้ชาวบ้านเก็บกินเลย ทำกับข้าวทำอะไรเนี่ยสบายเลย
แบ่งปันเลยเนาะ
ใช่จนเขาเก็บจนเบื่อแล้วอ่ะจนแถวนี้เอ้ย แถวนี้จนไม่มีใครเนี่ยเหลือเยอะอ่ะ
นี่ไงพี่ดี
ดีครับ ฝั่งไหนลูกพี่ โอเคครับ จอดรถก่อน
สงสัยน่าได้ผสมปูนที่นี่แหละ กองทรายกองหินแล้ว
เดี๋ยวเราต้องช่วยเอาก่อน
ใช่
อ๋อนี่
มันไม่มีที่เลี้ยงพี่ฮะ
อันนี้
ของพี่เอ็มครับ ครับผมใช่ครับก็ผมเดินไปก็เห็นพอดีเลยครับ
พี่ก็ไปหยิบมาเลย
ครับพี่เขาให้ครับ
เขาฮะ
แล้วก็ต้องรีบเอาครับ
เออ
ขอบคุณครับ
อันนี้พี่มาคุยกับเจ้าของฟาร์มปลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมฟาร์มปลาครับผมฟาร์มหอยด้วยครับเนี่ยครับ
ฟาร์มหอยด้วย
จะมาติดต่อธุรกิจงานจะมาขอซื้อพันธุ์ปลาไปเลี้ยงครับ
โอ้โหแล้วก็ขอมาขอเลยมาปล้นครับพี่
ครับ ขอเลยได้ไหม มาขโมยเอาเนี่ย
<laughs> มาขอเลยมาปล้นนะ
มาปล้นเอาเลยครับนี่
เออได้ยังพี่ได้ยัง
ให้พี่เติม ให้พี่เติมสัก 2-3 บ่อ
เขาให้ยัง
ปีแล้ว ก็เนี่ยกำลังคุยเขาเขาจะให้ผมให้เลยครับ
เออ
เป่าอ่ะเป่าหูอ่ะ
เป่า เออต้องเป่าหูแล้ว
เมล็ดใช่ไหมครับ สวยดีอ่ะ
นี่ไงดังๆ
เอาไปทำป่าดงดิบ
ไอ้นี่เห็นบ่อยแล้วเชิญเลย
เอาสถานีต่อไปเราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปสวนแทนใจไร่ดอกเหงื่อฝั่งทางนู้นครับ
ไปสวนกันนะครับ
ไปดูคนบ้าปลูกต้นไม้กันฝั่งนู้นครับ
คุณโดนกี่ปีครับอยู่ข้างในนั้น
นี่เลย
มึงเอาแบบนี้เลย
เมื่อไหร่พี่จะออกมา
รอพี่สัก
ลูกเมียคิดถึงพี่
อยู่ข้างในนี้พี่สบายดี
คนคิดถึงหมู
ของกินก็มี
ทำตัวดีๆนะเดี๋ยวเขาไล่เดี๋ยวเขาไม่ให้อยู่นะเพื่อน
ทำตัวดีๆนะพี่
คนคิดถึงหมูปิ้งเลย
อ๋อหมูทอดหมูทอด
ตามเรามาทันไหม ในของสมนาคุณจากไอ้นั่นแหละ สวนแทนใจอ่ะ
เอา จัดไป
พี่เป็นนายแบบหรือว่า นี่เรามาถึงกันแล้วนะครับ สวน กระท่อมแทนใจนะครับ ไร่ดอกเหงื่อ มีอะไรให้ทำอีกเยอะ อันนี้พริก
พวงครับ
พวงครับ
พริกพื้นบ้าน
ธรรมชาติบ้าน ใบยางใบยาง เล็กก็ยังมีบ้านขี้เล็กอยู่ที่บ้าน ที่บ้านหนองกบมีหนองกบไหม มีกบมีกบนี่เห็นไหมเขาตั้งชื่อตามหมู่บ้านเลยครับ
มีหนองมีกบด้วย ใช่พี่
ตาม ลักษณะ
แล้วบ้านยายอ่อน
บ้านยายอ่อนอาจจะมีชื่อยายอ่อนที่บ้านไงนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ แต่ก็ตาม่วงไงเพื่อนนั่นแหละครับเป็นเจ้าของบ้านดีก่อน บ้านไผ่ไผ่เยอะ
อะไรนะบ้านโนนสมบูรณ์นะพี่
โนนสมบูรณ์ก็แสดงว่าเป็นโนนอากาศดี
โอ้โห ใช่จริงเหรอพี่
ไม่รู้
ผมก็ว่า
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนไปเลย
Run.
ใจเย็นใจเย็น ได้ แค่แรงอะไร ถ่ายเฉยๆนะรายการขับขี่เนาะ
อืม
โอ้ตรงนี้แม่งเละจัด
โอ้โห อืมลุย ลุย ไม่ได้ครับต้องลงแล้วแหละ
เอาลงลงลง อ่า มา ฮะไม่ฉีดพอแล้วหมดแล้ว เราเข้าไปฉีด มันไม่ได้ทำอะไรรถเราไม่ได้หรอก
โอ้โหขึ้นไปแล้ว
นี่คือเจ้าของสวนไหนฟาร์ม CP ไก่ CP ฮะ
ไอซีพีเหรอ
อันนี้คือบริษัท ไอ้ฟาร์มที่เลี้ยงไก่ CP นะครับนี่ นะครับ อันนี้พ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ ตัวแค่นี้นะครับ <laughs> พ่อพันธุ์ญี่ปุ่นเลยตัวเล็ก
นี่
นี่ก็นายพรานของเรานะเราก็จะไปหว่านแหกันนะ <laughs> สองคนเท่าเต่า
ไหนโยนตรงไหน
นี่เลย
เอาพี่
เอาเลย
คุณรู้สึกไงครับ
นี่ดูในพานเขาก่อนนู่น
พี่คิดว่าจะได้ไหมครับนี่
ได้นี่เขามืออาชีพ
ได้ชัวร์ ชัวร์เลยแน่นอน
ใช่ครับมืออาชีพ
สะเลี่ยงยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้ มืออาชีพอยู่แล้วดูกัน
นี่
In their tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
พี่ดูปลาปุ๊บนี่
เฮ้ย
โอ้พี่หวานไปถึงนู่นน่ะ
แตกใหญ่เกินนี่
แต่ใหญ่เกิน เอา
ล้างแหก่อน
ล้างเหใช่ไหมพี่
ตัวมันไม่ใหญ่
อ้าวขึ้นมาแล้วครับ
ตัวใหญ่ก็ปล่อย
ตัวไม่ใหญ่ก็กินนะครับ
ตัวใหญ่ก็ปล่อย
<laughs> นี่ อ้าวล่วง
ตัวใหญ่ล่วง
ตัวสองตัวล่วงสามแล้ว
โอ้หน่อยโว้
ไม่ใหญ่อะ
ปล่อย ตัวเล็กลงกระชัง
แสนจับมันลงไปชัง
อันนี้ในพานวัน
อาหาร
วันอาหารนะครับผู้ใจบุญ
ที่ไหนได้ล่อ
<laughs> ที่ไหนได้ล่อมัน
มันมาติด
ไอ้มันออกมา
ลอยมันติดกับดักครับ
มันออกมากับเซตเรา
นั่นแหละ
<laughs>
เอาไม้ออกให้เพื่อน
เอาพี่เอาเลยครับ
โอ้ยลึกมาก
ไหนแห
แหเอาขึ้นไม่ขึ้นแหอยู่มุมนี้แหละลากมามุมนี้
เอาเราลุ้นกันแล้วขึ้นได้ป่ะ
เอาขึ้นมา
อ้าว โอ้ยมีใครแก้ใครแล้ว
อยากเล่นน้ำไม่ได้เล่นหลายรอบ
อยากเล่นน้
ไข่เต็มขาเลยเนี่ย ไปตรงไหน
ำเอาพี่แบบท่าสวยๆพี่อ้าว เอาครับ พี่ไม่มีท่าเลยเอ้ย
นี่ยังมาตรงนี้เหรอ
นี่เห็น
แหผมลากมานี่แล้วหมายถึงว่าเรามาดูตรงนี้มันลึก มันไม่มีที่เหยียบด้วยไง
ลึกจริงเนาะ
ใช่
ขาไปถึงเลย
แล้วมันลื่น
ดูตัวเองเลย
เดี๋ยวเอาแหขึ้นก่อน มานี่กูจะรับขึ้นตรงนี้เลย
อ้าว
ป่าไม้ด้วยได้ป่าไม้ด้วย
ไม่ไป
ได้ปูหรือเปล่า
สองตัว
มา
เดี๋ยว
ขึ้นตรงไหนมานี่เอามือมานี่แล้วก็เอาขาเหยียบ
ทำลงเลยก่อน
เอา
ดำลงดำลง
ผม
มาลาล้างมือก่อนนะก่อนจะจับมือกูอ่ะ
กลัวเพื่อนเลย
เออ
ลงไปนี่หายนะ ไม่ได้ปะ
ได้มึงมาเหยียบแล้วมือมานี่
ตรงนี้ตรงนี้
มา
ตรงนี้ด้วย
แทนเหยียบได้แต่
ตรงนี้ดีกว่า
มาเพื่อนโดดมา
ว่ามีรู้
ข้างนี้มึงอย่า ล้างมือก่อน
ตัวเบาตัวเบา
จังหวะนี้เลย
ขึ้นได้ไง
มึงเอามือมาให้กูรับดิ
เดี๋ยวหามือมาจับตรงนี้ก่อน มือมาเกาะทางนี้
เอามันลก เออ มาเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ แม่งตัวหนักมากเลย โอ้
ปล่อยมือเฉย
เอาใหม่อีกรอบนึง
ไม่ที่เหยียบ
อีกรอบนึงไหม
จะขึ้นได้พี่ เอานะครับเราก็มาเอาใจสู้ไอ้ช่วย <laughs> ว่าจะรอดหรือเปล่า
ไปถึงนู่นนะ
หาดูก่อน
หมดกัดวะ
เอา
น่าจะไม่ต้องลงมา
ไม่น่าลงมาเลย
ถ้าขึ้นมาตรงนี้ได้ก็
พี่โดนเดไอ้ยื่นไม้ให้พี่แทน
เอาไม้ดึงขึ้น
แสนไปไหนแล้ววะ
พี่เจษไปไหนแล้ว พี่เจษมาช่วยหน่อย เอาได้ครับ
พี่จับสองมือเลย จับไม้สองมือเลยพี่
หาที่เหยียบยังไม่ได้
พี่เอานิ้วจิกไว้พี่ สู้ๆพี่เอาขาจิกดินไว้ดึงไว้ สู้ๆพี่ เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาหาที่จับพี่ เอา ผมว่าไอ้คนขึ้นเป็นอะไรนะไอ้คนช่วยเนี่ย
ไอ้คนช่วยเอาตัวเองไม่รอดเลย
โอ้ ขึ้นมาจนได้ครับเป็นยังไงครับ
อันนี้
เอาพี่โดนก่อนพี่โดนก่อน
อันนี้เนียนเนียน
ได้ครับ โอ้
ใจเย็นเพื่อน
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ มาดูเชฟของเรานะครับ เชฟแสนนะครับทำอะไรให้กินนะครับ
เนี่ยผู้หญิงคนที่ไม่พูดแต่มันอันตรายอย่างนี้แหละครับ
เชฟทำอะไรครับเชฟ
ตำส้มครับป๋อ
ตำส้มครับผม
มีส้มตำแล้วก็แกงไก่ใส่มดแดงครับ
โอ้ อร่อยเลยครับ
วันนี้ครัวคุณแสนเคลื่อนที่ครับผม
ครัวคุณแสนเอามา เปิดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร Delivery Delivery ครับวันนี้ ออกนอกสถานที่
เข้าใจไหม
มันมีต้นโมกอยู่บ้านอยู่
มีต้นโมกใช่ไหมแล้วเราตัดใช่ไหม
อืม
ตัดปุ๊บแล้วเราก็เงี้ย
แล้วก็เอาเสียบ
เปลือกมันออกมานิดนึง
แล้วก็เสียบเอาข้างบนหัวมันใช่ไหมพี่
แล้วเอา เนี่ยเอาพวกเนี้ยไปจิ้มเสียบเลย
ดูใบด่างสวยมากเลย
เนี่ยพ่อแกก็จิ้มเสียบอ้อมนี่แหละ
อันนี้นี่ก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้ไม่ค่อยด่างมากกำลังด่างพอดี
เมื่อก่อนสวยนะ
อืม
เนี่ยตัด ทิ้งตัดขว้างออกเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนเป็นทรงแบบสวยเลยนะ
อืม
แต่นั่นแหละไม่มีใครดูแลก็เลย
ไอ้นี่ก็สวยนี่
อันนี้สาคู
นี่สาคูด่าง
คู่ด่าง
ด่างๆอะใครชอบด่าง
นู่นหมาด่างนอนอยู่ตรงไหน
หมาก็ด่างฮะไอ้ด่างไปไหนไอ้ด่าง นู่นนะ
ใช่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 เพื่อน
ใช่จริง ตอนตัดหัวไก่ไปว่าไก่มันขาดแรง ไม่เชื่อเลย
โอ้ยเดียวสบายตูด
เนี่ยอยากทำมันนิดหน่อยเลย
เดินทางมาไกลเดียวดายไม่มีจุดหมายมาด้วยความโดดเดี่ยว จะกินพิซซ่าหรือว่าก๋วยเตี๋ยวก็กินคนเดียวไม่เคยมีใคร อยู่วันหนึ่งเธอเดินเข้ามาสบตาในใจก็หวั่นไหว อยากจะขอเบอร์อยากจะขอไลน์ไว้ทักทายเธอไม่รังเกียจกัน อยากจะรู้จักอยากไปทักทาย อยากจะสัมผัสอยากจะเคยแม่ยา แต่ต้องเสียหลักเธอดันเป็นผู้ชาย คำนำหน้าบัตรเธอมีคำว่านาย อยากจะรู้จักอยากเข้าไปทักทาย อยากจะสัมผัสอยากเป็นเคยแม่ยาย แต่ต้องเสียหลักเธอดันเป็นผู้ชาย คำนำหน้าบัตรเธอมีคำว่านาย สมชาย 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 สมชาย